ก็มาถึงช่วงที่2นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณสุขุมหรือว่าคุณยศบดีนะฮะแต่เกริ่นเมื่อกี้ผมถามนอกรอบว่าเปลี่ยนชื่อเป็น สุขุมตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับก็ทราบว่าเปลี่ยนชื่อเป็นสุขุมนี่น่าจะไม่นาน20กว่าปีที่ผ่านมาน่าจะคุณยศบดีน่าจะอายุสัก50กว่าปีนะครับทีนี้ก็จะให้ คุณสุขุมเล่าต่อนะครับว่า ช่วงชีวิตที่ ผันแปรหรือเปลี่ยนผันผกผันเยอะที่สุดนะในช่วง
ครับ
ที่ว่าคุณลุงไม่สบายนะครับแล้วก็ มีได้ไป หลายที่หลายทางเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าไปทำบุญแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มากราบครูบานะครับมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอยากให้คุณสุขุมเล่าต่อครับเชิญครับ
ครับ อ๋อครับ ก็ เคยไปหาอาจารย์ไพศาลก็ ตั้งแต่ปี
2526
2627ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีบันทึกอยู่ใน
ครับ
นิมิตของอาจารย์ไพศาลนะครับครับผม
ครับ ก็สนิทกันเพราะว่าตอนนั้นก็ท่านยังไม่คนยังไม่ค่อยไปหาเยอะไม่ค่อยรู้จักครับ
ไม่ค่อยรู้จักใหม่ๆเนาะอาจารย์ไพศาลนิมิตใหม่ๆครับ
ครับ ก็มีเรื่องแปลกๆเยอะตอนนั้นก็ศรัทธาท่านอยู่
ครับ
ก็ที่ว่า ไปอีสานไปคนเดียวชาวบ้านต้องรวบรวมเงินค่ารถไปให้แล้วก็ต้อง
โอ้
ไปถึงก็มีเกวียนมารับอะไรแบบเนี้ยที่ว่าแปลกๆ
คือเมื่อก่อนอาจารย์ไพศาลนี่ก็ไปที่ต่างๆก็ไม่มี ไม่สะดวกอะครับหมายความว่า
ชาวบ้านก็รวบรวมเงินให้
แต่ว่าญาติธรรมที่ไปนี่ไปหาใครครับตอนที่ไปอีสาน
ไปหาที่ท่านนิมิตไว้เนี่ย
อ๋อนิมิตเรามีถึงอีสานนะครับอาจารย์ไพศาลนิมิตไว้แล้วก็
ไปหาพระ
สมัยนั้นก็คือไปหาพระครับ
ครับไปหาพระ
ครับ
พระอยู่ใน
แล้ว
ที่กันดารหน่อย
อ๋อครับ แต่ว่าค่ารถค่าลาอาจารย์ไพศาลก็มาเป็น
ชาวบ้าน
ชาวบ้านออกให้นะครับ
ชาวบ้านรวบรวมกัน
รวบรวมเป็นปัจจัยแล้วเป็นค่ารถให้อาจารย์ไพศาลครับผม
ครับ ครับ ก็ไปช่วย อาจารย์ไพศาลบ้างสมัยก่อนน่ะว่า
ครับ
ที่ต้องส่งจดหมายหาคน
ส่ง ครับ
ที่นิมิตอ่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็ย้อนหลังนิดหนึ่งครับว่าสมัยเมื่อก่อนนี้การคมนาคมขนส่งแล้วก็การสื่อสารนะอาจจะยังไม่มีโทรศัพท์ไม่มี
ก็มีค่าใช้จ่าย ส่งจดหมาย
ส่งจดหมายอย่างเดียวผมก็เคยได้รับจดหมายนะครับแล้วก็ พระองค์นี้ก็คงจะได้รับนิมิตของอาจารย์ไพศาลจากเขาเรียกว่า ผู้เฝ้ากองกุศลผลบุญนะฮะแล้วก็ฝากไปแล้วก็ตอนนั้นอาจารย์ก็เดินทางไปเองแล้วก็มีคุณสุขุมไปด้วย
ไม่
ไม่ได้ไป
เพียงแต่ว่า
เล่าให้ฟัง
มีเรื่องแปลกๆแล้วก็เรื่องที่
อ๋อครับ
ที่ไปนั่ง ปริวาสนี่ก็เป็นพิธีใหญ่เลยนะ
อืม อืม
ที่แถวบ้านท่านจำชื่อไม่ได้ที่หนังสือเคยให้
อืม ครับครับครับ
การนิมิต
ครับ
ที่
ทีนี้อยากให้
ปริวาสกรรม
คุณลุงได้เล่า นิมิตอาจารย์ไพศาลหน่อยว่ามันมีนิมิตมาถึงคุณลุงได้ยังไง
ก็ตอนนั้นศรัทธา ท่านแล้วก็ขอให้ท่านช่วยนิมิตท่านก็
อืมอืม
บอกว่าของวันนี้มันเป็นเองมัน
อืม
จะนิมิตก็นิมิตไม่
อืมอืม
จะฝันก็ฝันเอง
ครับครับ
แต่นี้ก็อยู่รู้จักท่านตั้ง
ไปทำงานช่วยเนาะไปทำงานช่วย
2 ปีไหม ปี2 ปีมาแล้วจำไม่ได้
อืม
2-3 ปีประมาณ
อืม ก่อนที่จะมีนิมิตนี่คุณสุขุมหรือคุณยศบดีก็ไป
ก็ไปหาท่านบ่อย
เยี่ยมไปหาไปทำงานช่วยนะอาจจะไปตอบจดหมายไปติดสแตมป์
อ๋อ ใช่
ในช่วงนั้น
แล้วมีรู้สึกจะพา อาจารย์ครูบาอินทร
อ๋อ
ให้เล่าเรื่องตอนทำวัดเย็นเสร็จอ่ะ ให้เล่าเรื่องไพศาลเพราะว่าผมก็มาคุยกับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ท่านอาจารย์ท่านครูบาบ่อย
ครับ
ท่านก็เลย ให้ผมเล่าว่าที่
อืม
ญาติโยมที่มาทำวัดเย็น
อืม อืม
แล้วตอนหลังก็ พาคุณไพศาลมาที่นิมิตถึงครูบาด้วยก็มาเจอกันก็บันทึกไว้ที่ตามที่จดไว้
อืม อ๋ออ๋อครับที่ย้อนรอยวัดสมัยยังหลวงแล้วก็ประวัติครูบาอินทรนะครับ
2 ทุ่มประมาณ นะ
ครับครับ
ก็คุณไพศาลเขาก็นิมิตถึงผมจนได้
อืมอืมแสดงว่าเข้าข่าย แล้วนะ
<laughs>
<laughs> เทวดาเห็นแล้วอ่า
ก็ว่าผมเป็นคนลำพูนอยู่แถวบ้านที่ห้วยยาบ
อืม อืม
ผมเพิ่งไปห้วยยาบเมื่อ2 ปีที่แล้วเองนะ
ครับ อ๋อเพิ่งไป
<laughs>
<laughs> อ่า
ก็ ว่าเป็นคนลำพูนเป็นพ่อค้าวัวต่างแล้วก็บุพกรรมมีอะไรบ้าง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ ผมจะมีอายุ75 ปี
อ่า
6 เดือน 12 วันประมาณนี้แหละ
ครับครับ
แล้ววันที่เขานิมิตอ่ะมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ เออ
ซึ่งแบบผมก็งง
ฮะ
ผมก็เลยเชื่อ
ฮะ
ว่าเฮ้ยทำไม ที่เขานิมิตถึงผมเนี่ย ผม มีอายุได้ครึ่งหนึ่งพอดีเลยที่จะมีอายุต่อไปอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
เขารู้วันเกิดผมได้ยังไง
อืม อืมอืม
ใช่ไหมไปแล้วรู้วันเกิดไม่ว่าแล้วไปคำนวณได้ยังไง
วันวัน วันเกิดที่ในนิมิตนี่ว่าเกิดปีไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ่า
ว่ามันตายวันไหน
อ๋อวันตายวันไหน
ตอนที่เขามานิมิตผมอะ
ครับ
ผมมีอายุผ่านมา36 ปี
อ๋อครึ่ง
กี่เดือนกี่วันจำไม่ได้แล้วแล้วก็ผมจดไว้
ครับ ครับ
แล้วอีก จะมีเวลาเหลืออีก36 ปีนี่
อ๋อครึ่งหนึ่งพอดี
เป๊ะเลยครึ่งหนึ่งพอดีเลย
อ๋อครับ
เราก็เอ๊ะเขารู้วันเกิดได้ไง
ตอนนั้นที่ว่ารู้วันตายนี่ตกใจไหมครับ
ไม่อะ
ไม่ตกใจเนาะครับ
โอ้ไม่เยอะนาน
อ๋อ <laughs> อ๋อสาม
ตอนนั้นอายุ 35
เหลือค้างอีก36 ปีก็ยาวอยู่เนาะเกือบ40 ปีอ่า
ก็คนสมัยก่อน60ก็ตายกันแล้ว
ครับครับ อืม
ก็เลยแปลกใจก็เลย
อืม
ก็เลย ที่ไป กันหลายคนนะวันนั้น
ครับครับไปฟังนะฮะครับ
เรื่องผม
เห็นในนิมิตอยู่นะครับเห็นที่ ลุงสุขุมหรือว่าคุณยศบดีเนี่ยก็เอาต้นฉบับให้ผมอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะ ผมจะเอาไปเล่าหรือขยายผลต่อนะครับแต่ตอนนี้คุณลุงเล่ามาถึงว่า ได้ไปรู้จักอาจารย์ไพศาลนะรู้จักแล้วก็มาคุ้นไปทำงานไปเยี่ยมไปแอวหาทางภาคเหนือก็2
ครับ ครับ
ปีกว่าจะมี นิมิตที่มาถึงคุณยศบดีอย่างที่เล่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นล่ะครับ หลังจากที่รู้ว่าเหลือ36 ปี
ครับก็อยู่ก็ คือผมมันนิสัยแย่หน่อยคือมันไปทางหน้า
ครับ ครับ ครับ
ก็
ครับ
พอจากที่นี่ไปก็ไปที่นู่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนกระทั่ง
ฮะ มันไปเรื่อยๆ เหมือนกันครับธรรมดาครับธรรมดาไปเรื่อยๆชีวิต
ก็เก็บเอาไว้บันทึกเอาไว้เมื่อก่อนก็บันทึกไว้หลายอย่าง
ครับ
ก็ พอถึง ผมไปดูแลแม่ เมื่อปี64
อืม อืมอืม
64 63หรือ64 6ประมาณนี้แหละ
ครับ
ไปดูแลแม่อายุ99 ปี 10 เดือน ตาย
อ๋อ
ตอนนี้ พอไปดูแลแม่ตายแล้วก็พอดีก็เฝ้าบ้านเพื่อที่จะขาย
อือฮะ
ตอนนั้นมีหลานมาจากออสเตรเลียก็เลยมาเฝ้าบ้านแทนแล้วก็เลยถือโอกาสไปเที่ยว
ครับ อืม
แล้วพอดีก็จำได้เคยเปิดดูว่าจะตายวันที่นั้น จะตาย วันที่ 11 ธันวาปี 66
ครับ
อันนี้ก็ จะไปเที่ยวถิ่นเก่าคือจังหวัดตากอุตรดิตถ์และจังหวัดน่าน
อ๋อ
แพร่น่านอะไรพวกนี้
ครับ
ไปทางที่คุ้นเคยก็จะแวะไปเส้นเถิน
อืม
ไม่ไปซุปเปอร์ละจากเชียงใหม่ก็ไปลำพูนแล้วไปบ้านโฮ่งลี้เถิน
อืมไปสายนั้นครับ
แล้วไปตาก เพราะว่าเส้นนั้นเราก็มีความหลังเยอะตั้งแต
อืม่
ลำพูนไปถึง ป่าซางถึงลี้พอลี้นี่ผมก็
อืม
ไปถวายที่สร้างวัดอยู่นะ
ครับ
แล้วก็เป็นมหากาพย์เลยถ้าจะเล่าเรื่องมหากาพย์ใหญ่เลย
อืม ครับ <laughs> ยาวครับ
ยาว แล้ว ก็จะไปเส้นนั้น ตอนนี้ก็ จะไปแวะหาครูบา
อ๋อ
คล้ายๆว่า
อ่า <laughs> จะไปกราบครูบา
ก็ ไปพูดว่าคล้ายๆแบบ
อ่า
คุณไพศาลฝันนะว่าผมจะตายเนี่ยอีกวันที่ 11นี่แหละก็เลยมาลาอาจารย์
ครับครับ ครับ ครับ <laughs> เห็นอยู่ในคลิปของวัดอยู่ครับ
ก็เลย อาจารย์ท่าน คือ เสร็จแล้วอาจารย์เขาท่านก็เมตตา
ครับ
ผมก็แต่งตัวโทรมจะตาย
ครับ
ใส่ขาสั้นหนวดเขายาวแบบไม่มีอะไรเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำบุญสมบัติ
ครับ
ท่านให้ไปนั่งบน
อืม
เอาเก้าอี้เล็กให้นั่งแล้วให้จุดเทียน
ครับ
ผมแบบว่าผมเขินเนี่ยเพราะว่า
อืม
ห่างเหินกับท่านนาน
อืม
เป็นสิ่งที่แบบห่วยแตกอะ
ครับ
แบบมันไปทางหน้ามันไม่มาเที่ยวหา
ครับเข้าใจฮะเข้าใจฮะเข้าใจ
ก็เลยแบบโอ้ยทำตัวไม่ดีอะ
ครับ
ก็เลยแบบโอ้ท่านเมตตาวันนั้นท่านก็แผ่ กุศลที่ท่านสร้างไว้ให้ผม
เออ
ให้ต่ออายุผมก็ซึ้งมากเลยแบบโอ้
อืม
ท่านยังเมตตาอยู่
หมายถึงว่าครูบานี่เป็นคนที่มีเมตตาต่อ ญาติธรรมหรืออาจจะคุณ ยศบดีหรือว่าคุณสุขุมอาจจะมีความผูกพันกับท่านมาก่อนนะครับแล้วก็ท่านก็มีเมตตาในการ
ครับ
พูดง่ายๆคือแบ่งบุญให้นะฮะบุญใดที่ครูบาได้ทำมาแล้วก็
ครับ ครับ
บุญกุศลใดที่จะช่วยคุณสุขุมได้นะท่านก็คงจะรู้อะไรต่างๆที่ครูบาอาจจะพูดไม่ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นความเมตตาของครูบาที่ได้บอกกับคุณสุขุมเองที่วัดนะครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วครูบาพูดยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้นก็ลาท่านไปก็ไปตากไปอุตรดิตถ์ เสร็จแล้วก็ไป น่าน
อืม
ตอนนี้ ท่านโทรมาวันที่6หรือเท่าไหร่เนี่ยโทรศัพท์มา ให้ ว่า จะกลับเมื่อไหร่
อืม
ผมก็บอกว่าจะกลับวันที่7บอกเช้าวันที่8มา ที่วัดจะทำพิธีให้
อืมอืม อันนี้คือปีไหนจำได้ไหม
66ไง
อ๋อปี66 เลย
จาก ไปหาท่าน
ปี ที่ว่าจะตาย <laughs> ปีนั้นนะ
วันที่ 4หาท่านวันที่4 วันที่ 8 กลับมา
อ๋อครับครับครับ
บอกให้ท่านให้บอกให้แต่งตัวดีๆหน่อยใส่ชุดขาว
ครับ
แล้วก็
ไปครั้งที่สองนี่เตรียมตัวไป
เตรียมตัวไป
อย่างเดียวครับ
ใส่ชุดขาวกางเกงขาว
ครับครับ
ท่านก็ให้นั่ง
อืม
แล้วก็ ท่านให้แบบให้เกียรติอะ
ครับครับ
ไอเราก็เขินทุกทีอะ ก็ซึ้งใจท่านอะแล้ววันนั้นท่านก็
ครับ
ทำเมตตา ทำพิธีให้ ห่มผ้าพระธาตุปล่อยปลา
อืมทำบุญครับ
ถวายภัตตาหารอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็แบ่งแผ่กุศลให้ แล้วก็โอ้ ก็ แบบตื้นตันใจอ่ะ
ครับ
แล้วตั้งแต่นั้นมาท่านเลยเหนื่อยเลย เพราะคนมาให้ทำทานทุกวันได้ห่มผ้าพระธาตุปล่อยปลา
อืม อ๋อเมื่อก่อนปีอันนี้คือปี66ใช่ไหมปีที่ว่าไปครูบาให้
สะเดาะเคราะห์ 66 66
อ๋อแสดงว่านานแล้วครับนอนนาน ก่อนที่จะมีเรื่องราวที่ไปลงสื่อต่างๆนะครับที่ว่าอาจารย์ไพศาลบอกว่าต่อไปครูบาจะเหนื่อยขึ้นนะเพราะว่าจะมีสื่อมีอะไรเข้ามานะครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เริ่มตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นไปละ
ครับ ครับ เริ่มเลย
เออ เรื่องที่ว่าต่ออายุไปให้คุณสุขุมได้
ครับ ก็เลยกลายเป็น
อ๋อแสดงว่าการห่มผ้าพระธาตุการทำบุญปล่อยปลามีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมีนะครับตั้งแต่สมัยคุณยศวดีและคุณสุขุมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับหลังจากที่ไปทำบุญทำทานปล่อยปลาแล้ว
ก็ ยังไปหารู้สึกวันท่านให้ไป วันที่24อีกทีหนึ่ง
อ๋อหลังจากนั้นครับ
ครับแต่ท่านบอกว่าจะต่ออายุได้แค่2 ปี
อืมท่านบอกตอนไหนที่ว่าต่ออายุได้2 ปี
วันที่ 8
วันที่8เลยครับวันที่ไป
ครับบอกญาติโยมว่า
ครับ
ต่อได้แค่2 ปี
อืม
เราก็กลับมาอยู่ดำรงชีวิตตามปกติ
ครับ ปี66ใช่ไหมตอนนั้นปี 66
ครับ ปี 66เอาแล้วต่ออีกหน่อยนึง
แล้ว ครับ
ก็ผ่านมา จากนั้น วันหลังวันที่11อ่ะ
ครับ
คือจะตายวันที่11 ธันวาคม 66ที่ท่านอาจารย์ต่ออายุให้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
วันที่12ผมก็เข้าโรงพยาบาลลานนาเลย
อืมหลังจากนั้นอีก 4 วัน
คือ การนิมิตของคุณไพศาลเนี่ยก็บอกผมจะตายด้วยโรคหัวใจวาย
อืม
สมัยนั้นโรคหัวใจก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอก
ครับ
ผมก็ไม่รู้จักอะโรคหัวใจ
ครับ ครับ
อันนี้ผมเป็น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมา10
อืม อ๋อ
กว่าปีแล้วมั้ง
ครับครับ
ใช้สิทธิ์ ภรรยาเบิกราชการ
อ๋อ ครับครับ
เบิกยาที
ค่าใช้จ่าย
เป็นหมื่น
อืมแต่เป็นราชการนี้ก็จะมีรัฐได้คุ้มครองสวัสดิการนะครับครับ
ไม่ตายสักที แล้ว ถ้าตายก่อน รัฐบาลก็จะให้เหรียญเชิดชูเกียรติไหม
อืม
ประหยัดเงินรัฐบาลไปเยอะเลย
อ่าครับ
เสร็จแล้ววันที่10นั่นนะวันที่11หรือ12นี่จำไม่ได้แล้วผมเข้าลานนา
อ่า ครับ
คือเลือดออกหน่อยนึง
ครับ
ลูกก็พาไปโรงพยาบาล
ครับ
เสร็จแล้วก็ ก็ตามที่ท่านอาจารย์ท่านต่อให้อ่ะมันก็รอดออกมา
ครับ ครับ
ปกติโรคหัวใจก็มันก็มีเจ็บเป็นบางครั้ง
อืม
แล้วทุกวันนี้ก็ยังกินยาอยู่ทุกวัน
ครับ แล้วที่ว่ามาฉุกเฉิน เหตุการณ์เกิดขึ้นมาอะไรครับ
ครับ แต่แล้วก็ผ่านมาเรื่อยจน วันที่ 4วันที่ 4ปีเนี้ยเมื่อไม่กี่วันนี้แหละ
ครับ ครับ
มันวันเป็นวันพอดีที่ผมไปหาอาจารย์ปี66 2 ปีพอดี
อื ม
2 ปีพอดี
ตรงเป๊ะพอดี
มันเรื่องแปลกดี
อืม
แล้วผมก็เกิด กินข้าวกลางวันเสร็จก็ เรียบร้อยก็อมไอ้ วิตามินซี โตขนาดประมาณเหรียญบาท
อืมอืม
ปกติก็อมประจำแล้ววันนั้น
อืม
วันที่ 4อมเสร็จมันไหลเข้าไปในคอ
อืม
หายใจไม่ออก
อืม
โอ้โหที่บ้านก็มีแต่เมียแล้วลูกแล้วก็มีแม่บ้านคนหนึ่งก็ช่วยกัน
อืม
เขย่าบ้างอะไรบ้างผมอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
มันไม่เหมือนประสบการณ์ครั้งแรกอ่ะมันไม่เหมือนกับที่เราดำน้ำนะเราการหายใจได้นานนะอันนี้
อืม
อยากหายใจมันหายใจไม่ออกอ่ะมันออกออกเกยตายอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้ามันไม่ไหลมันไม่ออกมานะ
อืม
แต่มันไหลเข้าไปถ้ามันไม่ไหลเข้าไปตายแล้ว
อืม
หายใจไม่ออก
อืม
ก็เลยเฮ้ยแปลกเว้ยว่า วันที่ 4
อืม
แต่ มันตายไปแล้ว1 นาที
อืม
แล้วที่มีเรื่องแปลกกันนั้นอีกก็คือมีเพื่อนที่
อืม
นานๆติดต่อกันทีไม่ได้ติดต่อนานแล้ว
ครับ ครับ
เขาไปดูเรื่องผม วันที่ 4นะเขาดู
ครับ
เรื่องผมที่ท่านครูบาต่ออายุให้
ครับ
แล้วก็รีบโทรมาเลย
อืม
เสร็จแล้วตอนนั้น ประมาณใกล้บ่าย 2แล้ว
ครับผม
บ่ายโมงกว่าผมก็ค่อยชั่วแล้วผมก็
อืม
ตอนหลังก็ถามเขาว่าเขาดูตอนไหน
อืม
มันเทปมัน58 นาทีแล้วดูจบไหมดูจบ
อืมอืม
เวลาใกล้เคียงกับที่ผมกินยาพอดีเลย
เหรอฮะ
ก็แปลกอะแล้วเขาไม่เคยเห็นนะเขารีบโทรมาเลยเนี่ยดูเพิ่งดูนี่จบ
เออ ครับ วันนั้นเลย
วันที่ 4ไอ้เราก็เอ๊ะมีเรื่องแปลกก็เลย
เออ ครับ อืม
มันก็ มันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แต่ว่าตอน หมายความว่าก็ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเสร็จก็ดีขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ที่ว่า ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านนี่แหละแต่มันหายเองใช่ไหม
ไม่ได้ไปจะเรียก
อ๋อ
รถพยาบาลแล้ว
อ๋อจะเรียกแต่ยัง
พอดีมันค่อยๆไหลไปแต่ยังเจ็บคออยู่2 วัน
อ๋อ
เจ็บไอ้หลอดลมหลอดอะไร
หมายว่าหลังจากที่ว่ามันกลืนลงไปแล้วก็มันก็ดีขึ้น
แต่
หายใจดีขึ้น
ดีขึ้นหายใจได้แล้ว
อ๋อ
แล้วมันก็เจ็บคอ
ตอนที่มัน มันยังอยู่ที่คอนี่หายใจไม่ได้อึด
หายใจไม่ได้
โอ้
ออกออกออกอยู่นั่น
ช่วงวินาทีชีวิต
ครับ
เออ
เอ๊ะมันก็แปลกอ่ะเอ๊ะมันเกิดตอนนี้พอดี
เกิดวันครบ2 ปีพอดี
วันที่4ครบ2 ปี
เออ
ก็เลยไม่ตายแล้วบอกอ่ะ
เป๊ะๆนะครับ เออ
<laughs> ไม่ตายแล้วตายเพราะตายไปแล้วนี่
อ่าอ่า
<laughs> ตายไปเกือบนาทีแล้ว
อ่ามันต่อชีวิตให้ครับเออ
งง เพราะว่าท่านบอกว่าต่อได้แค่2
อืม
ปี
อืม